ครับก็ต้องกราบสวัสดีพี่ๆน้าๆน้องๆที่ชอบตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้ บอปลาเผาคนเมืองยองนะครับมาตกปลาชายฝั่งอีกแล้วนะครับ วันนี้ มากับน้องนะครับ ครับ มากับน้องจักรนะน้องจักรก็ เมื่อกี้ก็ได้ไปแล้วครับ ได้ไปมั่งแล้ว นี้เราถ่ายบรรยากาศให้ชมกันนะครับ บรรยากาศของเรานะครับ ตอนนี้น้ำเต็ม เต็มเลยนะครับ เต็มฝั่งนะครับน้ำขึ้นสุดนะครับ แต่น่าจะลงประมาณสักเที่ยงนะครับ วันนี้เราก็มาลุ้นกันนะว่าจะได้ตัวไหมนะ แต่ก็สภาพนี้ก็คือน้ำ เต็ม น้ำตายนะครับ แต่ว่าอยากมาตกนะครับก็ น้องจักรชวนมาก็ ก็เลยมานะครับ มีเวลาว่างประมาณ ชั่วโมงกว่าๆนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะว่าเราจะได้ตัวกันไหมนะ โอเคครับ ลุ้นกันเลยครับ ครับตอนนี้ น้องจักรก็ได้แล้วนะได้ ปลาอะไรปลาอะไรปลาอะไรลุ้นนี่ลุ้นนี่ลุ้นนี่ อะไรดี สายแดงเหรอ โอเค โชว์หน่อยโชว์หน่อย ได้ปลาสายแดงนะครับ โอเคโอเคลุ้นกันต่อไปนะครับ
ว่ายว่ายไปว่ายมาหนาวแหทอด โตด้วย ไปว่ายมาอยู่เนี่ย โอ้ยฝนตก นั่งอยู่ที่ลมอ่ะต้นไม้ ข้ากันต้นไม้เรียน
มาครับมาครับตัวแรกนะครับตัวแรกโอ้วันนี้หมอก เยอะไปหน่อย โอเค มาลุ้นกันครับ นี่นะครับมากับน้องจักรนะน้องจักรเมื่อกี้ก็ได้ปลาแดงไปหนึ่งตัวผมก็ได้เพิ่งได้นะโอเคลุ้นกันต่อไปครับ
กุ้งขาว ไอ้กุ้งปลอมอ่ะ
เป็น ลายกระเหลือง
ไอ้ น้ำไหลใสดิ
อืม ลองตี
ไหนอยู่ไหนอะ
อยู่ในในทั้งแหละ
ในกระติกอะ
อืม
แจ็คเวน่าใช้อยู่
หืม
แจ็คเว
ไหนตัวไหน
แจ็คเว ตัวร้อยกว่าบาทนะร้อยยี่ สอง สอง จับลงมาดิ
อะไรนะน้องจักรได้ปลาอะไรนะ
ปลาดาวครับปลาดาว
เฮ้ย มันกินได้ไหมเนี่ยเฮ้ยมันกินได้เหรอมั้ง
กินไม่ได้
หืม
ปล่อย
คืนสู่น้ำนะครับ ปลาดาว <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นปลาจิปลาที่กินได้แล้วกัน เฮ้ยไอเชียมไปไงอะไรเนี่ย
อะไร
ปลาเดิม มาอีกหนึ่งตัวนะครับ หนึ่งตัวหนึ่งตัวลิ้นหมาลิ้นหมา ทอดอร่อย
อาขอเอ็นหน่อยนะ ทอดให้กรอบ
ทอดกรอบอร่อยลิ้นหมา มันมีกัน นั่นจ้ะ เหนียวกว่านี้มั้งอันนี้ไม่ค่อยเหนียวอะไรไม่รู้
อืม มันมีสายใหญ่นะ โหนี่ ตายเลย
ปลาเล็กปลาน้อยนะครับ เอาอะเอาอะ
เอาทำอะไรทอด เอาไว้ก่อนป่ะ ไม่เมื่อไหร่ ฮะ อะไร
ครับก็ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะ เดี๋ยว ปลาที่ได้นะปลาที่ได้เดี๋ยวเอาให้น้องแล้วกัน ครับนี่นะครับปลา จะให้น้องน้องเอาไปทำกินแล้วกัน ตอนนี้ผมหมดเวลาแล้ว ต้อง ไปทำมาหากินแล้วนะ เดี๋ยวให้น้องแล้วกัน
จะไปแล้วไง เอาผมช่วย บอม
ครับก็วันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะ สิบเอ็ดโมงครึ่ง ใช้เวลาตกประมาณ หนึ่งชั่วโมงยี่สิบนะ วันนี้ปลาไม่เข้านะครับปลาไม่เข้าแล้วน้ำ ชาวบ้านก็เรียกว่าน้ำน้ำตายแหละครับ คือ พอน้ำตายปลามันก็ไม่ค่อยกินเหยื่อแล้วก็ปลาไม่เข้าชายฝั่งนะ แต่ก็พอได้มา นิดๆหน่อยๆครับ ชั่วโมงยี่สิบนาทีประมาณโดยประมาณ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ชมนะครับ นี่นะครับบรรยากาศ ของเรานะครับ ตอนนี้น้องจักรก็ยังยังตก ต่อนะครับเดี๋ยวผมหมดเวลาผมขอกลับ ไปทำมาหากินก่อนนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เก็บเบ็ดนะเดี๋ยว เดี๋ยว เก็บเบ็ดแล้วกลับกันเลยโอเค นี่นะครับบรรยากาศนะครับ ครับบรรยากาศ โอเคก็กราบสวัสดีนะครับฝากติดตามช่องบอปลาเผาคนเมืองยองด้วยนะครับครับ สวัสดีครับ